โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม Winner All Game Over นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Bowmaster
ไตเติ้ลชื่อไตเติ้ลต่างหาก
ไม่ อันนั้นมันชื่อช่องไม่ โอเค เราจะ ที่เราเล่นได้มีแต่เล่นกับ bot นะครับ แล้วผมก็ได้ปลดล็อกตัวหนึ่งมานี่ ตัวนี้ เราไปเล่นกันเลย เราสู้กับตัวอะไรเนี่ย สู้กับทหารกันเลย
โอ้โหสู้กับทหารจะไหวเหรอเติ้ล
เจ้าทหาร ไหวสิ เราเอาเป็น อะไรโผล่ ช่างมันเถอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเป็น 21ไม่ถึง
แต่เกมยิงของกู
เลยเมื่อกี้ เฮ้ย อันนี้มันขวานทอ
ใช่ขวานทอขวานทอ
เฮ้ย มันโยนไปไหน เอาเป็น20มา โอ้ยน่าจะ 19
โอ้พูดไปแล้ว
โอ้โหโดนหัวเลย
เพื่อน เพื่อนตายยังอ่ะ
ยัง แต่เลือด
แต่ใครตาย
เหลือครึ่งหลอดเนี่ย
โอ้โหทีเดียวเลือดเหลืองครึ่งออกไปเลยเนาะ
เอา19ยา ตู้มโอ้โห headshot แต่เลือดยังน้อยกว่า
ใช่ เลือดยังน้อยกว่าเลือดเยอะกว่าเต้นจะเยอะ
my god ความแม่นเป็นสิ่งจำเป็นของเกมนี้ เราอะเป็นขาขวานธรรมดา แต่เขาเป็นขวานทอ
คืออะไรเหรอ <laughs> หวานโถ ไหวไหม
คือไว้
ไหวที่สุดในโลกเลยเหรอ
เงียบเถอะนะ
โอเคไม่กวนแล้ว
โอ้โหโดนแขน
โอเคจะไม่กวนแล้วก็ได้
ให้โดนอกหรือโดนแขนน่ะ แล้วแต่ โอ้โห โดนเต็ม
เติ้ลเป็นยังไงอะเติ้ล
อย่ากวนได้ไหม
ไม่ได้กวน
เอาเป็น21ขวานธรรมดา นานี่ อุ้ย เกือบ
เกือบตายเหรอ
23ไปเลย โอเค ประมาณ23
ทำไมเติ้ลต้องพูดว่าอือหือด้วย
ก็โดนเต็มๆไง ก็เลยพูด
เหรอ
23ไป เลย สยอง
สยองใครอ่ะ
ไหนบอกว่าจะเงียบไง อะไร เราค่อยไว้ก่อน อะไรเนี่ย ไม่ละ ต่อไปเราจะเล่นตัวนี้กัน ไอตัวนักมายากลอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมไม่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเคกดเล่นเลย ชิงเฮ้ย ฉลามร่างสองเหรอ
ยังมาเล่นไหม
เฮ้ย ต้องเจอพลังแห่งไพ่ ทาโร่ ไม่ใช่ขนมทาโร่นะ
เราชอบกินทาโร่
โดนหัวครับ ปามา โอ้กาก <laughs> โอ้ยช่างมันเถอะ
ไข่กา
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ <laughs> ลืม19ใช่ไหม อุ้ย ไม่โดน น่าจะเป็น18ที่เดิมเลย ไป โดนหัว โอเคคง18อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้18 headshot ต้อง finish her ไม่ใช่เหรอ ก็เพราะ เป็นผู้หญิงอ่ะ <laughs> ไป ตูม ว้าแอะกลายเป็นตัวใหม่ ดับบิ๊กบีเลย <laughs> ยูยูยู ชนะ กล่องไว้ก่อน รับของ เฮ้ย กล่องฟรี จะได้อะไร ได้500เหรียญก็ดีอยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะช่างมันก่อน เราจะมาเล่นนักบินอวกาศ ตัวนี้ ปะทะนินจา ใช่นินจาหรือเปล่าไม่รู้ โอเค ยิงนี่อาวุธก็จะเป็นธง ยิงไปเลย ไม่ น่าจะ19โอ้อันนี้ปลาน้ำแข็งเลยเหรอ อุ้ย โอ้โห โดนไส้ มาละมาละ โอ้โหคราวนี้โดน3แฉก ประมาณ22โดนเท้า โดนล็อกรางวัลพิเศษเอโร่ทูดีคี มาอีกแล้ว โดน3แฉกแล้ว 23ไปเลย ชื่อ เราน่าจะเอา24โอเค เร็วเร็วเข้าเพื่อน ไปเลย ทุ่ม ดาวเทียม
ก็วันนี้มีด็อกเตอร์เหมือนกัน
กระจาย รู้แล้วนะ กระจายเลย <laughs> เต้นท่าเต้นท่า อะไรอ่ะ ไม่ซื้อด็อกเตอร์ ค่อยซื้อตัวโหดๆเราเอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน คืออะไรอ่ะเบิร์ด มันทำยังไง ไม่เข้าใจจริงๆให้ยิงนกเหรอ ไหนดูดิ อ๋อให้ยิงนกโอเค ไอ้เจ้านกทั้งหลายเอ้ย เดี๋ยวเล็งไม่เก่ง ผมเล่นบนมือถือจึก ก็เลยเห็นผม กากไอ้ หนักเฮ้ยเอาขวานได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันเป็นของตัวนั้นไม่ใช่เหรอ เอามาได้ไงเนี่ย อ้าย จื้อ เฮ้ยไอตัวนี้ ตัวมายัก คน โดน เฮ้ยตัวนี้ ไอตัวขวาน ต่อ ไพ่มายากกว่าเดียวละ โดน เฮ้ยอันนี้ก็สนุกดี เอาเวลาเพิ่มเนี่ย เอ้ยไม่โดน อยู่ไหนละ เองกำลังเล็งอยู่ จังหวะนี้แหละ ยิงเข้าไปอีก <laughs> ตูมโดน เกือบไม่โดน อยู่ไหนขวานนี้ไม่เคยพลาด บัง มังนะ เฮ้ยเวลา ไม่ได้ เวลาใกล้จะหมดอยู่แล้ว 5 4 3 2 1ยอดกระจายไม่โดนเลย ไม่ละ เพราะเน็ตไม่ค่อยแรง โอเค ได้9ตัว เร็วๆโอเค ดึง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  เราเล่นอันนี้อีกทีดิสนุกดี ต้องเอาตัวนี้แล้ว เป็นตัวอะไรไม่รู้นะ ชริงปะทะบืดทำไมมันต้องเขียนว่าปะทะบืดด้วย3 2 1ลุย อาวุธเป็น ธงอ่ะ ถ้า หนูอู ถ้า หนู เอ้าโดนเฉย เฮ้ยเรายิงแล้วมันมีเวลาเพิ่มเพิ่งสังเกต เห็นนะเนี่ยบอกเลยไม่เคยพลาดมั้ง โดนสิไม่โดนอีกเฮ้ยเวลา ขอ โอ้ไม่โดนอ่ะ เฮ้ยทำไมเราเล่นกากขนาดนี้ เอ้ย โดนสักที เฮ้ยเพื่อนออกมาสักตัวหน่อย เอาเหรียญก่อน เวลานี้มันไม่ค่อย จะโดนเลย
อะไรเนี่ยทำไมไม่ขึ้นข้างบนนี่
ให้ตายเถอะ
หืม อะไร
ไม่
ขึ้นมานี่
โอเค เหนื่อย
โอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด กันคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เจอกันนะครับ